สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องแฟนช่องคนหลังเขาสุขุสุขคนครับ เมื่อคืนอากาศร้อนร้อนครับ ร้อนแห้งครับ ก็เลยออกมานอนหน้าน้ำพญนิดครับ ร้อนหลาย ตื่นยามมื้อเช้าพ่อใหญ่นิดเพิ่นกำลังรดสวนบักพริกครับ ปลูกบักพริกแหน่ปลูกบักเขือแหน่ครับตามคันเทนาเพิ่น เบิ่งข้าวนาปังเพิ่นพุ่นครับงามครับสวดคันเทเก่งเพ่งอยู่อ่อนซ้อนครับ ข้าวนาปังเพิ่นก็เฮ็ดซุปีซุปีเด้อครับพ่อใหญ่นิด ปีนี้ก็ถือว่างามครับ เพราะว่าเพิ่นได้หว่านแต่หัวปี เพิ่นหว่านประมาณ วันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าธันวาคมครับ ตอนนี้ก็ไปปลายเดือนมีนาแล้วครับ ใช้เวลาที่หว่านเข้ามาก็ประมาณเกือบๆสิสามเดือนแล้วตอนนี้ข้าวเพิ่นกำลังถอดดอกคาครับ โอ้พี่น้องเดี๋ยวไปงานเพิ่นครับ งานทาง หลังพ่อใหญ่นิดเพิ่นครับ งามครับเดี๋ยวไปเพิ่น ท่วมคันเทอยู่ครับป่าข้าวเพิ่น เป็นข้าวกอขอยี่สิบหกครับเป็นข้าวเหนียว ที่พี่น้องชาวเกษตรกรบ้านเราผู้พานเฮาได้ มาใส่กันเป็นข้าวนาปังครับ ข้าวอีเตียข้าวนาปัง มาเห็นบรรยากาศแล้วจังซี่กะสะออนครับสะออนพี่น้องภายในเขตพื้นที่ของตำบลแซงบาดาลและก็ตำบลมหาชัยครับที่ได้รับน้ำเต็มๆจากอ่างเก็บน้ำห้วยสังเขียบ ซึ่งเพิ่นกักเก็บน้ำไว้ เวลาหน้าฝนพอตกหน้าแล้งมาเพิ่นก็ได้ ปล่อยให้เกษตรกรบ้านเฮาได้ทำนาปังกันครับหลายๆหมู่บ้านนะครับบ่แม่นเฉพาะ ภายในเขต บ้านเราผู้พานครับ มีบ้านคำบกแน่ บ้านบากแน่ บ้านโคกกวางบ้านมหาชัยครับ บุงอีเลิศกะบ้านเราผู้พานครับ พริกพ่อใหญ่นิดก็กำลังเป็นดอกยอหน่วยครับดกดก ประมาณร้อยกว่าต้นครับที่เพิ่นปลูกไว้ตามคันแท่นานี่ล่ะพอได้เก็บกินเวลามาไร่มานา ถังน้ำเพิ่นก็ถังบักใหญ่ครับถังสีเบอร์บักใหญ่โลด หิ้วจนหลังคดหลังกอง พ่อใหญ่นิดเพิ่นอายุเจ็ดสิบหกปีแล้วเด้อครับยังหิ้วถังน้ำถังใหญ่ๆนี่หดบักพริกได้เสย สะออนสุขภาพเพิ่นแข็งแรงดีครับ หิ้วน้ำหดบักพริกยามมื้อเช้าทวนๆสะออนครับ ผู้เฒ่าจั่งใดจั่งมาแข็งแรงแท้ ข้าวนาปังเพิ่นก็ประมาณสี่ไร่ครับเป็นข้าวเหนียวหมด เคยถามเพิ่นอยู่ครับว่าบ้านเราเป็นหยังจั่งนิยมใส่แต่ข้าวเหนียวคือบ่ใส่ข้าวเจ้านำแหน่เพราะว่าราคาข้าวเจ้าน่ะมันดีกว่าข้าวเหนียวครับ พ่อใหญ่ว่า ข้าวเจ้าน่ะมันเบาปริมาณก็ได้น้อยกว่าข้าวเหนียว ในเขตพื้นที่ที่เดียวกันนี่ เราใส่ข้าวเหนียวสิได้หลายกว่าข้าวเจ้า แถวบ้านเราก็เลยบ่นิยมใส่ข้าวเจ้าครับก็เลยพากันใส่แต่ข้าวเหนียว แต่ข้าวเพิ่นอ่อนๆครับข้าวนาปังนี่อ่อนกว่าข้าวนาปีเราซะอีก เวลาไปนึ่งนั้นนุ่มนิ่มครับหอม พันธุ์ข้าวเป็นพันธุ์กขยี่สิบหกเด้อครับเป็นข้าวนาปังข้าวอีเตี้ยครับ เคยถามเพิ่นอยู่ครับว่าบ้านเราเป็นหยังคือใส่แต่ข้าวเหนียวคือบ่เห็นผู้ใดใส่ข้าวเจ้า เพราะราคาตามท้องตลาดราคาข้าวเจ้านั้นดีกว่าข้าวเหนียว พ่อใหญ่ว่าการเฮ็ดนาข้าวเจ้ากับเฮ็ดนาข้าวเหนียวนี่มันต่างกัน การเฮ็ดนาข้าวเหนียวนี่สมมุติว่าเนื้อที่ไร่หนึ่งนี่ก็สิได้ประมาณตันหนึ่ง ต่อไร่ครับ แต่เวลาเราไปเฮ็ดข้าวเจ้าน่ะ เนื้อที่ไร่หนึ่งก็สิได้ ปริมาณน้ำหนักของข้าวนี่ก็สิได้ประมาณห้าสิบหกสิบกิโลนี่แหละครับความแตกต่างมันห่างกันหลาย พี่น้องบ้านเราก็เลยบ่นิยมใส่ข้าวเจ้าครับก็เลยใส่แต่ข้าวเหนียว สะออนบรรยากาศยามมื้อเช้าครับทุ่งไร่ทุ่งนาเลี้ยวไปทางใดก็สดใสหูสายตามีตั้งแต่ข้าวนาปังออนซอนออนซอนครับจั่งใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเราขายข้าวปีนี้ให้ได้ราคา ดีๆให้ได้ราคาสูงๆเด้อครับ พ่อใหญ่รดสวนก็ใกล้สิแล้วล่ะครับ มื้อนี้พ่อใหญ่เพิ่น มีงานแต่งครับเป็นเจ้าภาพงานแต่งลูกหลานเพิ่นอยู่ในบ้านครับเพิ่นก็เลยรดสวนแต่เช้าแล้วก็สิฟ้าวเข้าเมียในบ้านครับเข้าเมียงานแต่งลูกหลาน มื้อใดอากาศร้อนๆก็ออกมาเล่นนำพ่อใหญ่อยู่ทุ่งนาพี้ล่ะครับ แนวอยู่แนวกินก็พอได้กินครับ ลางมื้อก็ลาบปลาตอง ลางมื้อก็ก้อยกุ้ง เขาเจ้ายามเหยาะยามมื้อเช้ายามขึ้นมาใหม่ๆครับ เต้นโด่งเด่งโด่งเด่งโด่งเด่ง ไปลาซื้อนำเขาเจ้าบ่อึดครับแต่แนวกิน อาหารบ้านเฮาแซ่บๆครับ พืชผักสวนครัวจั่งซี้ก็บ่ได้ซื้อครับ ปลูกอยู่ปลูกกิน จั่งพ่อใหญ่นิดนี่เพิ่นก็ปลูกตามคูสระเพิ่นครับ ปลูกหอมแบงแหน่ ปลูกหอมหัวแดงแหน่ ปลูกกระเทียมแหน่ครับ ผักหอมป้อมแหน่ ปลูกหลายๆแนวครับ ผสมผสานกัน บ่อึดบ่อยากครับ ส่ำผักสิกินนี่ ปลูกเอาครับ นี่คือนาพ่อใหญ่นิดเด้อครับ ติดกับอ่างเก็บน้ำห้วยสุงเขียบ ผู้ใดอยู่ในบ้านร้อนๆก็ออกมาพี้ครับ ออกมาเล่นอยู่ทุ่งนาพี้ มากินลาบปลาตอง มากินก้อยกุ้ง มากินปิ้งปลา ตำบักหุ่งแซ่บๆครับ อยู่ทุ่งนาพี้ อยู่เถียงพ่อใหญ่นิดนี่ครับ
ไข่ไข่เดียวมันมัน มัน อันโนน
ถ่ายพ่อใหญ่รดสวนยามมื้อเช้า ภาพอาจสิบ่คมชัดเด้อครับ เพราะว่าแสงยังบ่ทันพอ ภาพบ่คมปานใดก็ขอโทษขออภัยครับ นี่ก็จั่งแม่นธรรมชาติครับ จักเสียงหยังต่อเสียงหยัง จักเสียงเขียดจะนา จักเสียงจิดีดจีนาย จักเสียงนกฮ้องสวนกันแซวๆอยู่ครับ นี่คือความสุขของคนอีสานบ้านเฮาครับ สุขที่ได้อยู่กับธรรมชาติ ก็ขอกราบขอบคุณสำหรับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกหม้องทุกบ่อนด้วยครับ ที่คอยติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องคนหลังเขาด้วยดีตลอดมา จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานครับ กราบขอบคุณครับผม
มีเวลาเฮ็ดหยังวะ